แน่สมามีอยู่บ่เฮ้ยถอดกระเจรถก่อนตี้ <laughs> เสได็เขาทางใดเด้เขาจังไดโอ้พี่ <laughs> ก็เขาหูเอาคนมาเป็นโอ้โธ่ตุ่มห้อยยุงกัดอ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนมื้อนี้แม่น้ำคิงมาหาซื้อเป็ดเนาะพี่น้องมาหาอันนั้นเลาะซื้อเป็ดน้อยเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมีเป็ดน้อยเนาะพี่น้องสิซื้อเป็ดน้อยไปเลี้ยงเพิ่นว่ามีบ่หลายดอกประมาณจักคู่ห้าหกคู่นี่นะมั้งเพิ่นสิขายออกเนาะแม่น้ำคิงก็เลยมาเบิ่งมื้อนี้พี่น้องก็อยู่ในบ้านนี่แหละเนาะอยู่ข้างๆเรือนบ้านเดียวกันหั้นนะพี่น้องย่างมาเรือนเพิ่นจะอยู่ลุ่มๆพุ่นน่ะพี่น้องจะเป็นสวนเพิ่นเนาะประตูหัวเพิ่นจะกระพู้นแล้วเราจะย่างลงไปอีกมาเบิ่งกันพี่น้องแม่นางคิงซื้ออยู่ตลาดตัวน่ะคู่หนึ่งยี่สิบห้าพันกีบพี่น้องตาโตใหญ่เติบตัวนี้ก็ใหญ่เติบแล้วเนาะอยู่ในคอกเดียวบัดเมื่อแม่นางคิงสิถ่ายให้เบิ่งแล้วมาเบิ่งตัวนี้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดและคู่ส่ำใดเนาะพี่น้องสิมีจักคู่เป็ดอีหยังเนาะเดี๋ยวแม่น้ำคิงสิถ่ายให้เบิ่งเห็นเพิ่นไปบอกมื้อเช้านี้เพิ่นว่ามีเป็ดน้อยอยากได้บ่เออแม่น้ำคิงก็เลยว่าเออซื้อมาเพิ่มก็ดีได้เพราะว่ามันก็มีเนื้อที่เลี้ยงเนาะคันตุ่มยุงพี่น้องเบิ่งความโพดยุงกินพอดีหิมตา <laughs> นอนอยู่เนาะนอนอันนั้นเด่นโทรศัพท์นี่จะได้วันยุงมาปะได้มาแต่นั้นปากใช้กัดจะมาคันเลยมีไผอยู่บ่เด้ <laughs> สายหากว่ามีเป็ดฮะ
มันนี่เป็ดน้อยบ่
ใส่
เป็ดน้อยบ่
เออกะแม่นบ่หรือว่าอันนั้นจะไหนเห็นดอนเพิ่นบอกมื้อเช้านี่ว่าเออไปเบิ่ง
เป็ดน้อยมันถาม
เป็ดนำพ่อเฒ่าคันเบิ่งเพิ่นว่า
มันได้ในกระซุ่มเลย
เฮ้ยต้นกล้วยใหญ่นะสาเป็นตะม่วนไปไสแม่
โอ้ยไปกันดี
โอ้เฮ็ดหน้าเซยบ่นี่
เฮ็ดเท่านี้
ลำบ่
ลำเนี่ยกะบางที่กะเฮาบ่โตเตจะบ่สิไปเอาน้ำแม่โตบางมาลงอีกเออ
เป็นจั่งใดมันห่างบ่ เฮ้ยสาวเป็นตะม่วน
เอาเขาอันนั้นไปเปลี่ยนเอาน้ำเพิ่นสอบหนึ่ง
ถ่ายคลิปก่อน <laughs> สาวเป็นตะม่วนเอ้ย
โลกแรกแล้วสิปลูกคือเก่าอีกปลูกมันกระโพดมา
เลี้ยงปลาอีกบ่อยู่นี่ เนาะปีนี้บ่มี เอ้า
เลี้ยงหลายนะ มันสิเฮ็ดหัวเฮ็ดหาง คือคือโคม เฮาบ่ไหวห้ำด่าเลยบ่ความซื่อนี่
อีดีหั่นแหละ
สีเข้ามาบ่ทันเบิดเอาอีกล่ะไปสีอีกล่ะ
คือกันหั่นแหละหั่นก็ได้
ตายกู
หัวอาหารก็แพงห้ำก็แพงจักสิจั่งใด
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวดอก
<laughs> ฮัก
ใจก็อยากเลี้ยงอยู่ดอก
อยากเลี้ยงหั่นแหละติใส่
มันใหญ่แล้วนะ
โอ้ จักคู่นี่
จังได๋
แน่หม้อนั่นเงาล่ะ สองสี่หก แปดคู่หนึ่งสองคู่สามคู่สี่คู่ สี่คู่
สองทิศนะมันมีที่จูน
สองทิศเอ้ยคงข่อยยังใหญ่กว่านี้เด้อสองทิศ <laughs>
เขาบ่ได้ใช้ว่าอาหารหลาย
บ่ได้ใส่หัวอาหารแม่นได้เลี้ยงธรรมชาติเฮา
มีจูกลางนี่ขึ้นมาเลยเลยนี่
เออ
นี่ซ้ำนี่นี่
ใช้ไก่หันได้อยู่ว่าบ่ขายบ่ไก่นี่
จักนำเรา
สิเอาไปต้มบ่แม่นหยัง <laughs> แม่นบ่
นายอยู่ไก่ จะต้องของเฮาบ่ได้ได้นี่
เป็นจั่งใด
นี่ จูซ้ำนะ
เพิ่นไก่บ่ได้บ่หรือว่าจั่งใด
บ่แล้วเฮาแพ้
โอ้
เฮ็ดสิ
เพิ่นงามเนาะแม่นงามฮึกดี
อืมเฮาเอาไก่ตีเขามา
ไก่ตีเออ
เออ
แต่กี้ไก่ข้อยก็จั่งซี้แหละ
นี่ดิแม่ตัวแม่มันนี่
อืมอืม คู่เท่าไรล่ะนี่ฮะ
จักแล้วนำเรา
เฮ้
ถามเราพุ่นละถามแม่ตัวเขาบอกเขาหมอมาว่าถามแม่ตัว
แล้วยังบ่ทันมาบ่
อ๋อยังอยู่กันดี
เฮิงปานใดล่ะสิมา
เมื่อมื้อนี้อยู่แล้ว เฮ็ดที่เฮ็ดกา
เออ
เฮาเมื่อยเฮา เพื่อนนอดแจ้งแล้วเป็นไงครับจบ
ข้อยหันซื้อมาแต่ตลาดบางไร่นี่ ห้าคู่
เป็ดยัง
<coughs> เป็ดอันนี้แหละเป็ดอันนี้เฮานี่แหละ
โอ้
เป็ดธรรมชาติเฮานี่แหละเห็นเขาขายห้าคู่พอดีก็เลยเออซื้อเอาซะแต่ก็สิซื้อมันไปใส่หมู่มันนี่น่ะ สิบโต ก็สิเออเพิ่นซื้อไปเพิ่มใส่กันจักหน่อยเพราะได้มัน เลี้ยงได้หลายมันจั่งบ่อันนี้
ไปธรรมชาติไป
เออ ยังบ่ทันได้
ติดบ่ได้ของเฮาปลูกพวกหญ้าพวกหยังติดบ่ได้
จัก ราคาพี่น้อง เพราะว่าอันนั้นเมียเราบ่ทันได้มาเนาะ จักสิคู่เท่าใดบาดนี้ ข้อยซื้ออยู่ตลาดตอนน่ะคู่ละซาวห้า
แม่นแล้วอันนั้นอันนั้น ออกมามือหนึ่งสองมือเข้าไปขายโลดแม่น
อืม หักหันเติบหลายใหญ่เติบ
ตะกี้หัน
ซ้ำพี่แหละซ้ำพวกตัวลำ เพราะว่าเป็ด เป็ดแม่ใหญ่อันนั้นเราก็เออเฮ็ดเราขายแบบอันนี้ก็ได้ว่าเออเอาซะเราขายพอฟังนี่อีหยังน่ะอยู่เทิงนี่ค่ะ
โอ้ยกูเลี้ยงกบบางลบมาไปเบิดกบกู
อ๋อคิดว่าเขาน้องปลาบ่แม่น
บ่
ปลาหน่อไม้ก็ซ้ำสิกิน <laughs> อยากแกงก็คือมาซับเอาโลด
เออ
ตะปูตะปวดอยู่
เขาเอาแต่ได้หนีแล้ว
เนาะ
ปลูกไม่ก่อน
เออก็น่ะแห้งได้เนาะ บ่ต้องไปหาไกลเด้เนาะ อยากแกงก็คือเอามาซับเอาโลด
ทำไมไผ่
อืม
พูดทำไมเขาปลูก
ยังบ่ทันอะไรพี่น้อง <laughs> เห็นเราไปบอกตั้งแต่เช้าๆเดี๋ยวเราบอกว่ายามแลงเดี๋ยวมาถามเบิ่งเนาะโอ้เพลงตัวนี้ติดลิขสิทธิ์บ่ได้ ก็ได้มาเนาะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงปลายกับห้าโมงแล้วล่ะแต่ว่าอันนั้นเมียเพิ่นยังไป เฮือนบุญเนาะพี่น้อง ค่ำๆจักสิมาเดี๋ยวสิถารัดเบิ่งเนาะเวลาเราย่างขึ้นมาแล้วจะผ่านหน้าเฮือนแม่นางคิงดอก คันเห็นเราจักสิถามอีกว่าคู่เท่าใดหั้นนะ จักสิได้มาเอาใหม่บ่หรือว่าจั่งใดจักถูกจักแพง ซ้ำกันกับเป็ดน้อยที่แม่น้ำคิงซื้อมาแต่ตลาดใหญ่กว่าน้อยนึง นะไป มารอบสองพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิได้บ่รอบนี้ <laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาแต่ไส
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ
เจ็บ้แล้ว
ย
โอ้ยเออ
เฮ้ย
สมาเห่าแล่นมาใส่กันยะนะนี่
โอ้ย
แนวนั้นหนูเลย
ขี่กระยอง
เอ๊ะ
เฮ้
บาย
ย
สบายดี <laughs> โตเท่าไรเออนี่คู่เท่าไรล่ะ
กะแล้วงะมันไงล่ะ
เอาอีดา จักแล้วเพราะว่า
เอาว่าผู้ที่คือ
โอ้ยยังคู่สี่สิบ เบาไปอีดา สามสิบพอเอาอยู่ดอก
ตัวจะเอาเวทนี่บ่
เออคันสามสิบสิเอาเบิดนี่แหละ อีนี่ก็อ่องๆหนึ่ง ตัวนั้นก็
โอ้ยตัวนี้จะเอาบ่บักเบิดคัดเออมักกันนั่นดิมคัด
ไปบ่ได้เอดาบ่เอาได้ตัวนั้น เออ
มันเป็นเปียกเป็นรอย
เป็นเปียเป็นรอยเลยย่าย่า
อืมของบีบคัด
เลย กินอีหยังกันนะกินขนมบ่
อืม
ปลากินขนมบ่
อืม เอาไหมจับเอาไหม
ได้บ่ได้สามสิบนี่นะ
เอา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 
เออ
เอาเอา
คือกันหั่นแหละบ่ได้ซื้อหลายได้นี่ฮะ
อืม
สิซื้อไปเป็นหมู่กันซ้ำอันนั้นสิบสะโอ้ดุกูระวังนะดุ
อย่าเหตุตัว
สามสิบสาตัวนี่แหละ
อืม
จักคู่ได้นี่ฮะ
นับปึ๊บ
จะหนึ่งสองสามสี่คู่
อืม
สองสี่หกแปด
อืม
ตัวนั้นแถมซะบ่มีการแถมใส่นะ
อ้าวจะอยากอันนั้นก็เอามัน
มันสิรอดอยู่บ่ล่ะ
สิบ่รอดบ่
อืมเอาเพิ่นไปเพี้ยนเอาละเฮ้ย
อืมอืมรอดจะรอกูก็ถ้ามันเตะหึงแล้ว
เออสิ สิเอาเพิ่นว่าอีหยังโตผู้เดียวอีตนเพิ่น
อืม รอดรอด
พี่น้องคู่หนึ่งสามสิบก็ซื้อตอนนั้นคู่ละเท่าหาเนาะอยู่ตลาด สามสิบ ไก่บ่มีบ่ไก่อะ
บ่นะ
สบายดี สบายดีท้าวอีหยังอันนี้
ข้าวดินดิน
ท้าวดิน
แกจะกระตาหลุดเนาะบ่ออกหรอกนะฮะวันเนาะ
อีหยังกะตาบ่บ่เพิ่นบ่ออกเนาะ
เออ
เดี๋ยวจับเป็ดใส่กระตาก็พี่น้อง เออ ขอยคอเด้อ คอเด้อ ไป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 อย่าอย่าได้ลูกอย่าได้ลูกอย่าโดด
อย่าเห็ดคืออย่าเห็ดคือเขาวิน
บ่เพิ่นบ่เฮ็ดดอกเป็ดเพิ่นนี่แหละเพิ่นโดด
อืม
กระตาหน่อยโพดเนาะ
นักนักนะ มันเป็นนัก
เลย
อืม
คอเด้อ
เปาะอยู่เลย
คอได้บ่ว้ายลูกกูลูกกูกัดคอ
อืมกูเปาะเลยนักนะตัวนะ
เออเออ พูดพูดพูด อืม คอเด้อไปเด้อเด้อเน่เกี่ยงนะเฮ้ย เกี่ยงแล้วเน่ เออ โดย <laughs> ขอเด้อ ขอเด้อ นี่หนา แสนซ่าเอาบ่
สองแสนปลายจะรับไปไง
เท่าไรเฮ้ยสามสี่เออ
วะ สองแสนปลายจะบ่า
แสนซ่าเอา
สามสี่สิบสองมาสองแสนไปเลยแสนเก้า
<laughs> คู่ละสามสิบ
กูละสามสิบเด้อ
สี่คู่เออ
สามสี่สิบสอง
สามสิบ สามสิบ
สามสิบ
หกสิบ
หกสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
แสนเศร้า
แสน
สิบสองว่าสันซะเก้าสิบสิบสองอ่ะ
เอ
แม่นบ่ล่ะ
สิบ
สามสิบอืม เอาไรจ้ะ
สาม เออ สามหก
อืม
เก้า
เออ สิบสอง
สิบสอง
<laughs> แม่นแต่ว่า
โอ้ไปละ
อย่าไปได้อเฮ้ยเอ้า สิบ ซะเอาเอา ขันบ่คักก็ได้โทรศัพท์
อืมอืมอืม
เออ ขอบใจได้ได้
เออขอบใจสิกัน
บ่มีบ่ไก่ใหญ่
เฮาเอาไปขายดีเลย
บ่ได้ขายบ่
ขายเบิดเกิน
อยากต้มสมนี่ดอกบ่แม่นหยังดอก
อืมเฮาบ่ขายเบิดแบบนั้นบ่ขาย
บางทีหามีแต่ไก่งามๆงามๆบ่ว่าสิเอาไปเลี้ยงไปหยังดอกบ่มีไก่พอโตในคอกค่ะ
อืม
บ่มีพอโต
จะมาสิขายจะปีบฮะ
เออ ไปดูไป
อันตัวใหญ่มันบักผูใหญ่ฮะ
ใส่
ผู้น้อยอยู่โลกผูฮะนี่ผูขาวกินฮะอยู่โลกฮะ
บ่หลายปานใดอะนะฮะ
สองแสนนะฮะ
ใส่เบิ่งเบิ่งในตี้เทียบา
อันนี้หันหามากินฮะอยู่ผูผูผูนี่เนาะ
หันบ่
แม่
โอ้เสื่องดีอยู่บ่ล่ะ
วาย ได้เลยพวกนี้ ตัวหมูบักมักก็ไปหันแล้ว
บ่เบิ่งเบิ่งก่อนเที่ยวว่าเพิ่นอันนี้มันมีผู้ตัวเดียวก็ว่าปิ๊บปิ๊บโอ้สองแสนบ่นี่ฮะไปเมื่อพี่น้องได้แต่นี่เด้นะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เพื่อนพี่น้องมันสิไปพาวพาว
บ่ติดเนาะคู่เท่านี้
แสน คู่ละสามสิบ
อืม
เพิ่นห้องคู่สี่สิบขอวัดโอ้ยสี่สิบอันนี้อยากอันนี้โพดสามสิบที่เสียเบิดนี่แล้วก็สามสิบสามสิบต่อเราอีก <laughs> ไปเอาไปขึ้นคอโทรศัพท์เจ้า
โทรศัพท์โทรศัพท์เก่าสิ
ว้า
อืม
ใช่ดอกโทษเนี่ย
เอามาใส่สิเอาไปค่ะ
อ่ะอัปเดตตัวเก่าลงได้
นี่เป็ดพี่น้องเลี้ยงเป็ดอีกแล้วนะเป็ดแม่หั่นอ่ะเออปดใหญ่หาหกโตเนาะทางไข่นี่หมูมันเลี้ยงก็เลี้ยงอีเทิงเหล้าคือไดบ่ได้ธรรมดาอืมเฮ้ยแต่มันเป็นเปียกเลยนะฮะบ่นี่ของเป็ดเอา
แบตเบิดแต่
วิธีตัดหางมันก็พี่น้อง
เออ
เพราะว่าเป็ดนี่มันบ่อยากใหญ่เป็ดอันนั้นบ่ได้เกลือหัวอาหาร
นักอยู่บ่เฮ้ยบ่ค่อยบ่ได้วายเบิ่งนะ
เออ ก็หนักอยู่นะบ่คือเป็ดเฮานะเป็ดเฮามันใหญ่เลย
แม่นจะถ่ายแล้วบ่เป็ดฮะ
เออ
โตฮึกโตใหญ่เลยโตงามพร้อมเนาะ
อืม
ของมันสะอาดเด้
แม่นอันนี้เขาเลี้ยง
เพิ่นเลี้ยงอืม
แบบ ปล่อยปลาละเลยไปซะ
เออเลี้ยงเด่นดินเด่นโตเนาะ
ไป
ก็ตัดคนมัน
เป็ดจักโต
ตัดตัดหางมัน
มันจังบ่มัน
อืม
เป็นมันจังบ่กินหางตัวเองบ่
อันนั้น
อืม
อันนั้นลูกเล่าร้านเล่า
อืม
เป็นมันจังบ่กินหางมันบ่
บักน้อยๆฮะ เออเออมันขัน
เออ
มันขันตัวใหญ่ตัวหนึ่งค่ะดิมันนั่นขันนะมันดึงน้ำ <laughs> มันเด่นนะเด็กน้อยตัวนี้กับมันขันนะวะเกือบตาย
นี่นะบ่
เออ
มันสิดอดอยู่บ่นะ
จากเนาะวันนี้เบิ่ง
อ๋อไป
โอ้โอ้ <laughs> ย่างกระเจตตะ
เออเดี๋ยว
ละอีดอกมันถือบอนแห้ง
เฮ็ดตัวอื่นสิได้
โอ้ ลายแล้วพี่น้อง
บ่ได้สิบปลายโตเนาะ
เออเนาะเออเป็ดเฮาแบบว่าฮึกใหญ่แห้งพี่น้อง มันก็กว้างขวางดีเด้อยู่นี่เนาะ
แม่นเพราะว่า
บ่แม่นไง
เป็นแกบเด้
เรื่องนี้
มันนะเขาก็เปลี่ยนแกบอีกพี่น้องว่ามันขี่มันละลายก็ตักแกบตัวนี้ออกเอาแกบใหม่มาใส่ให้มันสะอาดสะอาดนะ
อืม อืม
บ่ให้มันอะไร
แบบมันใหญ่จังเอาลงรุม
อืม
ใหญ่จนดอดขอกบ่ไหล
แม่น
อืม
เลี้ยงไว้
ไป
<laughs> พอแล้วซ้ำนี่เลี้ยง
เป็ดผูก็มี
หลายก็เออพื้นที่
ผูใหญ่ถ้าสมมุติว่ามันอันนั้นบ่พอมันบ่พอเซิงหั้นนะพอซื้อมาไว้ได้
ผู้ใหญ่ โอ้
สองแสนแล้วบ่ะ
อืม
อืมไปพี่น้องอืมไปดาลงลงลงจะได้พี่น้องพอซื้อบ่เราห้องสี่สิบแล้วข่อยต่อสามสิบ <laughs> ก็พอซื้ออยู่ได้คันสี่สิบอยากแพงโพดขอบ่ะอืมเออเออเออกดยานหัวคันไดได้แม่ยานหัวคันไดมันทะไลนี่นะเฮ้ยโอ้ลูกน้ำน้องน้ำคิงเนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพอกัน อี พี หน้าฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้ำคิงเด้อพี่น้องบายดี